หนูได้ไหมคะหนูก่อนไปหยิบไปสิ
มันเปียก หยิบให้หลานหน่อยอ่ะ ไหนลูกบอล
ไปไหน
ถ้าเธออยากเล่นเธอก็มาตรงนี้สิ
เธอก็คานมาเลยเธอคานมาเลย
เอ๊ะ
ห่วงไหม
อันนี้อะไรเอ่ยเจ้าหนูบอก
จะเอาอันนี้เขาขึ้นมา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เร็วคานมาคานมา
วิกเตอร์หลบมาแล้ว
คุณแม่อ้วกสิ
นี่ดูเขาจะมา
วิกจ้า
มีน้ำมีนวล
คานคานค่ะ
เมื่อกี้เขาจะมาเมื่อกี้เขาจะมาตรงนี้
จะไปไหมคะไปไหมคะขึ้นบันไดไหมลูก ขึ้นบันไดไหมคะ
ถ้าเธออยากเล่นเธอก็มาสิ
เอาไหมเอาไหม
เธอก็มาส
ไปเร็วไปเร็ว
อุ้ยิ
หมิวเล่นแล้ว
อุ้ยอุ้ยอย่าไปละ
ถ้าเธออยากเล่นเธอก็มาเลย
หมิว
อุ้ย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 
ถ้าอยากเล่นเธอก็มาเลย ยิ้มใส่ยิ้มใส่ เมื่อกี้เขายิ้มเมื่อกี้เขายิ้มยิ้ม
ล่ะโอเคโอเคโอเค
อ่ะถอยหลัง
ถอยหลังอีกแล้ว
อ่ะถอยหลัง
ทำไมอ่ะ
อ่ะถอยหลัง
อ่ะ
อันนี้ไม่มีด่านเหรอ
มาเล่นกันดีกว่า
ฮะ
อ่ะเดินค่ะ
มีเปิดเพลงตรงนี้ อะไรอะไรอะไร
เห็นกันรอบ
เป็นกระรอก
เนี่ย
นั่นข้างหน้าสีเหลืองๆอ่ะ
คานค่ะคานไปนะคะ
ข้างหน้าค่ะสวิตช์ค่ะนี่ไง ตรงกลาง
อุ้ย ถ้าเธออยากเล่นเธอก็มาสิ
9 เดือนแล้วครับ
ถ้าเธออยากเล่นเธอก็มาส่
ใช
ิ
วันนี้อยู่กับเข็มจีราค่ะ เข็มจีราไปงานกับพี่เปา วันนี้มีไลอันด้วยนะ ไลอัน
ถ้าเธออยากเล่นเธอก็มาเลย
ไปที่ลาดกระบังค่ะ
อ้าวเหย
แล้วสรุปเธอจะถึงชั้นกี่โมง
ฮะ
เธอจะถึงชั้นกี่โมงคะ
<laughs> หน้าสองหลังสาม
คาน
เอา
ไปไป
เขาเต้นเขาเต้น
คานมาสิคะลูกมา
ติงติงเดเดเดติงติงเดเดเดติงติงเดเดเดติงติงอ้าวติงติง
ตึงตึง ตึง โอ๊ย
ติงติง เออ
เออโอเค ได้ ตกลง ที่พูดมาก็มีเหตุผล
ติงติงติง ติงติงติง
เร็วๆธนาคารมากี่โมงคะเราจะถึงกี่โมง
ติงติง ติงติง ถึงกี่โมงลูก
คานไปยัง
กำลังใช้พลังอยู่
คานไปยัง ยังไง
ไปไหนคะ
มาค่ะ
ไปทางไหนดีคะ
<laughs> ไม่ไปละไม่ไปละ
ไป
เปลี่ยนใจไม่ไปละ
อุ้ยอะไรอะสนุกจังเลย
เอ๊ะ ไปดีกว่า
สนุกจังเลยสนุกจังเลย ธนาคารถึงเนี่ย
มาเร็วมาเร็ว
แต่ขนมตูดเขา มาชี
มาเร็วมาเร็ว
มาเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
นี่มา
อ๋อจ้ะ
อะไรเหรอ มันขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า
โอเครู้เรื่อง ได้ มา
<laughs>
ได้เลยจัดไป
อืม
ไม่ได้เลย นี่ มาตรงนี้
อืม
มานี่จี
เขาคุยว่าอะไร เขาคุยว่าอะไร
โอเค ได้เออนั่นแหละใช่ถูกต้อง เขาบอกว่า น้ำหมิวสวยเดี๋ยวจะเดินมา
ไปไหนไปหาน้ำหมิวหรือใคร
ไปแล้วไปแล้ว
เออไปได้แล้วไป
ดีคะ
มาเร็วมาเร็ว
ได้แล้วนะ
ไปได้แล้ว
มาเร็วมาเร็ว
ไปแล้วไปแล้ว
มาเร็ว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 
กำลังรวบรวมความกล้า
โอ้ไปแล้วไปแล้ว นะไปใกล้หมิวดีไหมนะ
แล้วดูทำดิดูทำดิ
ตึงตะดะดึงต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 ึง
มาเร็วเร็ว โอ้ยน้าเล่นสนุกจังเลยเว้ย
โอ้ยถอยหลังอีกแล้ว ดูวิกเตอร์ดิดูวิกเตอร์ดิ
เฮ้ยเจอก็ลุ้นกันเนาะ
วิกเตอร์ลุ้น
ไป
ก็ลุ้นกันเนาะ
ไปข้างหน้าค่ะ
มาเร็วนี่
ไปเร็ว
เราไปกินขนมจีนกันไหม
เดี๋ยวนี่มา
โอ๊ย
ตาเอ๋
หิวอ่ะ
ที่ไหนมุมเหรอ
เนี่ย สั่งมานี่
สั่งมาแล้วเหรอ
สั่งมาแล้วกินไหม
ตามเหรอคะ
เอ
โอ้โอเคค่ะ
ยิ้มหวานด้วย
อจะทำหน้าทำตา
ไปค่ะ เออใช่ค่ะ
ใช่เหรอ มันขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรอะไรอะไร
ทำหน้า อ๋อ
เอาเหรอ มันทำไมคะ ดูทำตาดูทำตา
ยิ้มหวานให้พ่อ
ดูทำตา อันแน่
พ่น ใส่พ่นน้ำลาย
อันแน่
ค่อยๆไปหาค่อยๆไปหาของเล่นป่ะมา
มา
เร็ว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 หมิวเล่นของเล่นแล้วนะ
โอ้ยสนุกจังเลยเว้ยไม่มีใครเล่นด้วยเลยเว้ย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยนี่เปิดได้ด้วยเนี่ย
ไปไม่ถึง ไปไม่ถึง
อะ
ฮะ
จึงจึงตะดะดะจึงจึงตะดะดะจึงจึง
เออ นอนอย่างเดียว สองมือนอน
จึงจึง
อ่ะถอยหลังอีกแล้ว
หน้าสองหลังสาม
เดินหน้าแล้วก็ถอยหลัง
โอ้จะยืนแล้วจะยืนแล้ว เขาอยากยืน
ไปแล้ว
อุ้ย
นอนนอนไป
บายบาย
ไปสิไปสิ
ฮัลโหล บาย
นอน
นอน
บาย
รองเท้าพอดี นอนรองเท้าพอดี
บายบาย
นอนแล้วดีแล้วนอน
ฮัลโหล
นอนนอน
เอ้ยเดี๋ยวนี่อยู่ไหนวะเนี่ยจะได้เล่นไหมเนี่ย
เอ๊ะ เร็ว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 
อ่ะนอนแล้ว
อ่ะให้ใกล้ๆนิดนึง
ไป
ให้ใกล้ๆนิดนึงอ่ะ มา มา อ้าว
ไม่ไปละ
นี่อ่ะมาขยับอันนี้ขยับไป
กลับ
เปล่า
มอนอนกลับ
ว้า ไม่ต้องตกใจค่ะไม่ต้องตกใจไม่ต้อง
ตกใจ โอ
ถ้า
เคโอเคโอเค
ไม่ต้องตกใจค่ะถ้าตกใจเขาจะตกใจด้วยเนาะใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรค่ะ
โอเค
เยี่ยม
โอเคโอเค
เยี่ยม
ไม่มีอะไรเลย
มาแล้วแต่ดีมาเล่นนี่มา
เยี่ยมเลยครับ
อ้าวหันหลังให้เลย
โน่นหันหน้าไปโน่น
นี่ อ่ะเล่นเล่นเล่น
ไหนคะไหนคะ
นี่หนูโชว์ตัวค่ะหนูโชว์ตัว
นี่นี่เล่นเล่นเล่น
ตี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 โอ้ เล่น
นี่ตัวนี้นี่ ตึ๊ดตึ๊ด พิงดีๆค่ะพิงดีๆค่ะ
<laughs> อันไหนแสนดีชอบเล่นอันไหน
อันนี้อันนี้กัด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 
เปิดประตูจะเอใช่ไหม
แต่
9 เดือนละค่ะ
กันนี่กันนี่
แสนดี9 เดือนละค่ะพี่
อืม
ฮะ
ยืนยืน
ยิ้มหวานหน่อยได้ไหมคะ
กลัวนะสอดเหรอ
ยิ้มหวานหน่อยได้ไหมคะลูก ยิ้มหวานยังไงคะ
เดี๋ยว
อ๋อแสนดีจะดื้อ ซ่า
อืม
โอ้เหรอโอ้เหรอมาขนาดนั้นเลยเหรอโอ้
ซ่า
มันเป็นอย่างนี้นี่
<laughs> หมดแรง
นี่เรามุดอุโมงค์ไหมมุด
แน่แท้
FC สวัสดีขอบคุณค่ะอุ้ยมีอุโมงค์ใหม่ด้วยนะเนี่ย
อุโมงค์ มุดอุโมงค์นี่ อุโมงค์ใหม่
ใช่ไหม
มุดอุโมงค์ไหม มุดอุโมงค์มุดอุโมงค์
เอ๊ยยิ้มหวานยิ้มหวาน
ไม่ยืน
จ้า
โอ้โห ใครคะ ลุงป๋องแล้วลุงป๋องใช่ไหม ลุงป๋อง
จำได้ไหมคะ
จำได้ไหม
โอ้โหยืนละยืนละยืนละโอ้โหโอ้โหโอ้โห น้องกินข้าวยังไงน้องกินข้าวยังไง
น้องกินซุป
ป้อน ก็ทั้งป้อนทั้งหยิบเลยค่ะ
ไปหาลุงสอนค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะป้อน
หาลุงสอนเลย
น้องกินข้าวเอง
หาลุงสอนเลย
<laughs> น้องกินข้าวเอง
น้องกินเอง
บ๊ายบาย
มีป้อนด้วยแล้วก็มีให้หยิบด้วย
ไปหาพี่เตอร์
โอ้ย
เอ้ยทำซะแม่
ไปหาพี่เตอร์ค่ะ ไปหาพี่เตอร์เหรอคะ
น้อง 9 เดือนแล้วครับ
อะจกตุย แขวก นี่นี่ปีนนี่นี่ใส่นี่แล้ว
ของพ่อของพ่อแล้วปีนหาพ่อเร็ว
นี่ปีนไหน
ปีนหาพ่อเร็ว
นี่ตรงนี้ปีนไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไป
อันนี้ก็ชอบเกาะค่ะเกาะตามคอกต่อเกาะตามอะไร
ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ไป
ไปทางไหน ชอบมันนี้จัง
อ่ะพ่อเรียกเร็ว พ่อเรียกเร็ว
เดี๋ยวนี้
อืม
เรียกไปดิวิธีการเรียกลูก
อันนี้ เรียกมันวิกเตอร์
อันนี้เข้ามา
ดูหน้าพี่วิกเตอร์
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พยายามจะยืนพยายามจะยืนพยายามจะยืน
เดี๋ยวไปหาพ่อเร็ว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 
เฮ้ย
เอาเร็ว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  โอ้พ่นด้วยโอ้เก่งมากเลย
ขาขา
โอ้โหค่ะ
ขาติด มันติดกับพ่อมันติดอะไรไม่รู้อ่ะติด
ขาไม่กล้า ไม่กล้าดันขา
จับหน่อยนะ
โอเค
เอ เออ
บาย
อุ้ยเก่งจังเลยค่ะเก่งจังเลย
โอ้ยดีอะดูดิอะดู
คึกคืนใช่
เดินหน้าเดินหน้าสองถอยหลังสาม
คึกคัก แต่ตอนนี้อยากกินขนมจีนมากเลยไปกินได้ไหม
อืม
ไปเดี๋ยวพี่เกดไม่ให้
อะ
จะกินเลยใช่ไหม
โอเคพี่ออมเล่นเกาหลานกันเลยค่ะฝากไว้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหว
ไหนคะเก่งมากมากค่ะ
โอ้ยพ่นน้ำลายโอ้โหพ่นน้ำลายโอ้ยมาปล่อยยาพิษ ปล่อยยาพิษ
ไหนมีอีกสักคน
เก้าค่ะเก้าขา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูกันค่ะ
เก้าขา
ก็
เก้าขา
อุ้
เพิ่งจะ
อุ้ย
ย
ผ่านพ้น
เหมือนมาริโอ
<laughs> ผ่านพ้นช่วง
เหมือนมาริโอ
เขาเรียกว่ามัน
เออ
ต่อเนื่องนะติดไป
เออ
<coughs> แอนแน่
ไอปลอม
แกล้งไอปลอมมาก
ไอปลอม
อะไรติดแก้มนะไปกินอะไรมา
ปลอมมาก
กินอะไรมาติดแก้ม
ไอ้คอนทัวร์
เออถั่ว <laughs> แม่ให้กินค่ะ ถั่วติดแก้วเหรอ
เมื่อกี้เขาพ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอเสียงทุกคนหน่อย
น้ำลายอะ
เดี๋ยวที่
ค่ะยกมือเลยค่ะ ฮะ
โอ้ต้องเอาผ้าเปียกแล้วล่ะ
เป็นกาเดียน
อ่ะไปลงไปคานลงไป
เปียกไหมถั่ว
เลวิโอ
คานลงไปคานลงไป
จ้า
ต้องเอาผ้าเปียกเอาผ้านี้ไม่ไหว
ฮะไม่ได้เอาผ้าเปียกอ่ะ
เปียก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคาน
อืม
อ่ะ
เฮ้ยหาเร็วมาเร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หาเร็ว
คาน
อุ้ยอุ้ย
มาเร็ว
ลงคานลง
ถลายลงมาเลยถลายลงมาเลย
เนี่ย
โอเคค่ะโอเคค่ะ
พ่อจับไปให้พ่อจับไป ลงไปอืม
อุ้ย
โอเคค่ะ
คาคาคามาส
ได้ป่ะ
ิ
ได้ถ้าเปียก
ได้กันไม่ได้
นะ
ได้ค่ะได้
ได้ปะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
วิกเตอร์
เออ
วิกเตอร์
เออไปเลย
โอ้ยเล่นอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
เออท่านี้
อุ้ย อุ้ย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 
ทำไมพ่อชอบทำให้หนูดูแย่
9 เดือนค่ะ <laughs> 9 เดือนค่ะ
พี่วิกเตอร์
อืม
นึกว่าหนมอะพี่วิกเตอร์
ของเล่นเน่น
กินเลย
พี่วิกเตอร์นึกว่าหนม
ของเล่น ของเล่นแน่นไปหมด
พี่วิกเตอร์นึกว่าหนมค่ะ
ของเล่นแน่นไปหมดเลย มีแต่ของแสนดีทั้งนั้นเลย
อืม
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 โอ้ ตาเอ๋
เร็วเร็วเร็วเปิดประตูสิเปิดประตู
งานนี่ลื่น
เปิดประตู จึง
บาสบาส
เดี๋ยวบาด
ชอบจัดเลย
เดี๋ยวบาดปากค่ะ
อุ้ยพี่ทีมาแล้วพี่ทีจะไปไหนแสนดี
นู่นนู่นนู่นพี่
พี่ทีอยู่ข้างหลัง
พี่พี่พี่
แสนดี
พี่นี่
พี่ที
โอ้ยจะขึ้น
เอา
พี่ดีก็จะขึ้น
จะขึ้นจะขึ้นจะขึ้น
พี่ที
พี่ดีก็จะขึ้น
นู่นนู่นนู่นอะไรใครเอ่ยอยู่ข้างหลังโอ้ย
ดมน้อง
เออกะทิดมแสนดี
ดมตูดดมตูดดมตูด
กะท
อืม
ิ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นจะ
น้องเอง
ดูค่อยๆเดี๋ยวจะ
ว้ายไม่เอา
ตายเห็นไหมเอ่ย
อืม
หันตาปิ๊งรัก ใช่ไหม เปล่า
อ้าวพี่ทีขึ้นไปแล้ว
ตามพี่ดีไป
นอนแล้ว
ตามพี่ดีไปค่ะ
อ้าว อ้าวระวังโดนเสาไอ้นี่
อืมตามพี่ดีไป
เออ
ไปเนี่ย
เร็ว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 
พี่ดีรอน้องอยู่
ไปเล่นด้วยดูดิ
พี่ที
นี่เหมือนอันนี้แบบอ่ะอย่าอันนี้บอก
<laughs> กะทิมองน้อง
พี่บอกว่า
อย่าขึ้นมานะ
อย่านะทีทีนะ
จะล้มไหมนะพี่บอก
ไม่กำลังกดดันพี่อยู่
วิกเตอร์ไปไหนวิกเตอร์อยู่นี่
อะไร
วิกเตอร์นอนอยู่
กำลังกดดันพี่อยู่ว่าตรงนี้ที่ของพี่
อ๋อ
อืม
ดุกันดุกัน
อ๋อ เฮ้ย
คุยกันอ่ะ
ไม่ได้เหรอ
อ่ะขู่พี่กะทิทำไม
<laughs> แสนดี
แกนี้ต้องขู่สิ
อืม
อ่ะพลิกไปสิคะพลิกไปสิคะเนี่ยพลิกไปอ่ะ
อืม อืม
อ๋อเลย
พลิกเดี๋ยวดูเดี๋ยวนะช่วยไปพลิกไปอ่ะพลิกไปอ่ะพลิกอ่ะพลิกจ้าเอ๋
โอ
เดี๋ยวดูดิ จับ้จับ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 
ที่ใครให้มันรู้ซะบ้างที่พี่กะทินะ
นี่เก่งจังเลยอุ้ยอุ้ย เก่งจัง
แล้วบอก
งำ
อยากเล่นอะไรนะ
ที่จอยไหม
นี่
โอ้ยดูดิเขาพิงเองเลยเขาพิงเอง
อ๋อจะจับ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 
นั่นเนี่ยให้น้องจับ
อื มอืม
ไม่ถึงไม่ถึง ไม่อยากไอ้อย่างนี้ แค่นี้คือเรา จับจับจิก
เอ๊ะ
จับผิดจับโอ้
ว้าย
ยโอ้ว้าวป้า
ขามันหลอย ขามันหลอยอะค่ะ
ไม่เลียนะยังไม่เลียให้น้องจับเฉยๆไม่ต้องเลีย ไม่ต้องเลียจับเฉยๆ
อืม
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
หมาบ้านนี้เป็นอะไรชอบเลียเดีย
เนี่ยจับ
มาบ้านฉันเหมือนเลียหน้ามีตาไปหมด
<laughs> เป็นการบอกรัก เนาะใช่ไหมครับวิกเตอร์บอกรักใช่ไหมคะ รักกันรักกัน
ดูไม่เลย
วิกเตอร์เบื่อหน่ายมาก
ไม่เหรอวะ
อยากจับพี่ดีอยากจับพี่ดีทุกคนมันยืดๆเออจับมันก็ดู
อืม
เออก็ดู
อย่าล้างมือด้วยนะคะ ล้างมือด้วยนะโอเคไหม <laughs>
อยาก
แสนดีเกาะยืนใช่ค่ะเขายืน
ไปล้างมือ
ล้างมือค่ะกระดาษเปียกมา
ไปล้างมือกันดีกว่า
ล้างมือเลยวะ
นี่ค่ะอ๋อล้างมือนุ่นเลยก็ได้ค่ะที่น้ำ <coughs>
ไป
ป้าอ๋อมป้าอ๋อมมาช่วย
ไปล้างมือ
เอ้า ก็เสร็จโจสิ ไปกินขนมจีนดีกว่า แล้วนะแม่จะไปกินขนมจีนแล้วนะคะทุกคน
ไปจะไปกิน
แม่กลับมาจากงานนี่โทรศัพท์ใคร ไปแล้ว กินขนมจีนกันค่ะมาเที่ยวเชียงใหม่เดี๋ยววันที่12 13ปอจะไปร้องเพลงที่เชียงใหม่นะคะ อยู่ที่อะไรนะ ศูนย์การแสดงฮอลล์ที่ใหญ่ๆของเชียงใหม่ค่ะ
ร้อยปีแล้ว
นา นาชาติอะไรสักอย่าง
กี่ร้อยปีจำชื่อไม่ได้
100 ปีปะ บ๊ายบายไปละ
จำไม่ได้ชื่อกี่ร้อยปี
ไปละค่ะหมิวหมิว เข็มจิไปละค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปกินขนมจีนก่อนแม่หิวมากเลยวันนี้แม่กลับมา แม่กินกะหรี่ปั๊บจิ๋วไปคนเดียวน่าจะ30กว่าชิ้น หิวมาก บ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวมาใหม่นะคะ ทุกคน